สำหรับ immobilization สุดท้ายที่จะ demonstrate วันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Sugar-tong slab Sugar-tong slab เนี่ยปกติแล้วก็จะใช้ immobilization ตัว wrist injury ลักษณะที่เจอบ่อยก็คือเป็น distal radius fracture ที่มีตัว ulnar styloid ร่วมด้วย ตัว injury แบบนี้ก็คือเราต้องการ immobilization ทั้ง flex extend wrist แล้วก็ตัว pronate supinate ของ wrist นะฮะแต่ว่า elbow flex extend เนี่ยเราให้คนไข้ขยับได้นะเพราะว่ามันไม่ได้มี injury ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะใส่ตัว Sugar-tong เนี่ยอย่างแรกก็เราก็ต้องวัดนะก็ปกติเราก็จะใส่ท่า wrist อยู่ในประมาณ neutral ท่าประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนตัว short arm slab เนี่ยแล้วก็มีด้านหลังที่คุมการบิด pronate supinate นะเวลาวัดก็เหมือนเดิมนะก็คือวัดจากตัว distal palmar crease นะครับเหมือนเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมานะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็อ้อมขึ้น มาด้านหลังอย่างนี้นะครับปกติมันก็จะคุมนะจะหนีบประมาณอย่างนี้นะก็คือการล็อกบิดไปบิดมาอย่างนี้ นะ แต่ว่าปกติเนี่ย common pitfall เลยคือเราจะมักจะทำไอ้ตัวแผ่นตัวชิ้นเนี่ยมันสั้นไปแล้วใส่แล้วมันไม่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าอันนี้ต้องบวกไปเลยสัก 2-3 นิ้วเลยนะเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไปเนี่ยเราตัดได้ นะโอเคอันนี้ก็ เป็นตัวชิ้นเฝือกที่เราต้องการนะก็ยาวประมาณนี้คราวนี้เนี่ยเนื่องจากไอ้ตัว Sugar-tong เนี่ยมันเป็นเฝือกประกบหน้าหลังอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละฝั่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้มันหนามากก็ได้เพราะว่ารวมกันมันก็จะแข็งแรงพอๆกับเฝือกกาบเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละด้านเนี่ยอาจจะแค่ 4-6 ชั้นเนี่ยเพียงพอแล้วเพราะว่ารวมกัน2อันก็พอๆกันประมาณ 8-12 ชั้นนะครับ โอเคเราก็จะทำตัวเฝือก นะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้สัก5ชั้น6ชั้น2 3ครับ ครับ โอเค ครับอันนี้ก็ประมาณ6ชั้นแหละ แม่ใจเอาเพิ่มอีกสัก2ชั้นก็ได้ ก็อีกสักนิดหนึ่ง โอเค ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็จะ เป็นการจุ่มน้ำอะไรตามปกตินะครับ โอเคจุ่ม โอเคยกไล่น้ำส่วนเกินออกให้เรียบร้อย เวลาวางเนี่ยพยายามวางให้มันกลางให้สุดนะบางทีเราวางไปแล้วมันย่นอะไรเงี้ยเฝือกมันก็จะกลายเป็นแคบลงไปนะก็พยายามจับกลางให้ เรียบร้อย ให้มันกลางให้สุดอย่าให้มันมีโฟ มีรอยพับอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นจุดที่เป็น ทำให้กดเนื้อคนไข้แล้วมันเจ็บนะโอเคก็ได้ตัวชิ้นงานประมาณนี้นะฮะเหมือนเดิมก็เนี่ยจับด้านหน้า distal palmar crease นะตัวเนี่ย distal palmar crease ตรงนี้ วางลงไปครับ ข้างหลังปุ๊บประมาณนี้อ้อมลงมาเนี่ยอย่างที่บอกคือสมมุติว่าอย่างเงี้ยมันยาวเกินไปนะเราก็ตัดทิ้งได้ นะเราตัดทิ้งได้ นะ อย่างที่บอกก็คือเรายาวไว้ก่อนนิดนึงเนี่ยเรา safe กว่านะเพราะว่าพอเกิดเราสั้นไปเนี่ยเราต่อเฝือกไม่ได้เราจะเสียตัวชิ้นเนี่ยทางชิ้นเลย นะครับโอเคแล้วก็เวลาพันก็เหมือนเดิมนะข้อมือก่อน2รอบครับ1 2นะแล้วก็พัน ตัว figure of eight ไปที่มือครับ แล้วที่เหลือก็พัน ข้างล่างให้บีบให้ตัวเฝือกเข้ากับตัว contour คนไข้อย่างนี้นะครับ ครับขอบด้านบนขอบด้านล่างให้เรียบร้อยนี่ distal palmar crease ต้องเคลียร์ให้หมด นะตรงนี้ต้องเห็นนะ เนี่ยต้องเห็น distal palmar crease อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าหลักการมันก็เหมือนเดิมก็คือเราต้องการ immobilize pronate supinate ของ wrist แล้วก็ flex extend ของ wrist แต่ว่า finger เราไม่ได้ต้องการ immobilization เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง allow ให้คนไข้สามารถจะทำตัว hand exercise ได้เลยนะครับ นะมือก็จะขยับได้เหมือนเดิมนะแล้วก็แต่ว่าตัว wrist ก็จะโดนล็อกไว้หมดนะทั้งหงายคว่ำ pronate supinate ทั้งหมด elbow flexion ยังทำได้เพราะว่าไม่เกี่ยวกับตัว movement ของตัวข้อมือ shoulder motion บอกคนไข้ทำได้เลย บ่อยครั้งเลยที่เราใส่เฝือกเนี่ยแล้วเราให้เราก็ใส่ arm sling เนี่ยแล้วเราไม่ advice เนี่ยคนไข้ก็จะใส่ arm sling ไว้ตลอด แล้วก็คนไข้ก็มีเรื่อง shoulder stiffness โดยหลักการแล้วเนี่ยจอยที่ไม่เกี่ยวข้องกับ injury เนี่ยต้อง encourage ให้คนไข้ขยับให้ได้มากที่สุด เฉพาะจอยที่มี injury ที่ต้องการ immobilization ทั้งนั้นที่จะอยู่ในเฝือกแล้วก็ไม่ต้องขยับ นะครับแล้วก็ใส่ arm sling เหมือนกัน ครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Sugar-tong slab นะสำหรับ fracture distal radius ที่มี ulnar styloid fracture ร่วมด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับสำหรับชั่วโมง immobilization ใน common upper extremity fracture นะครับตัวที่เรา demonstrate ของวันนี้เนี่ยก็จะมีอันที่1นะครับก็จะเป็นตัวของ figure of eight คือตัวนี้นะ figure of eight เนี่ยก็จะใช้ในกลุ่ม fracture ของตัว clavicle ส่วน proximal to mid shaft นะครับโดยน้องอาจจะ add ตัว arm sling เพื่อ support น้ำหนักของแขนร่วมด้วยก็ได้นะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็คือตัว arm sling ตัวนี้นะครับตัว arm sling นี้ก็เราจะใช้ในกลุ่ม fracture ของตัว distal one third ของ clavicle นะครับแล้วก็ตรง shoulder lesion หรือว่าตัวกลุ่มที่เป็น proximal humerus fracture นะครับก็อย่าลืมแล้วก็พยายาม adjust ตัว arm sling ให้อยู่ใน position elbow flexion ประมาณ 90 องศา adjust ความยาวให้พอดีนะครับส่วนตัว U slab นะครับ U slab คืออันนี้นะครับ U slab เนี่ยก็จะใช้ในการ immobilization fracture ของตัว shaft ของตัว humerus ก็อย่าลืมเช็คตัว condition ของ radial nerve ทั้งก่อนและก็หลังการทำ immobilization ด้วยนะครับส่วนตัว long arm slab นะฮะก็คือด้านซ้ายอันนี้นะครับ long arm slab เนี่ยก็จะใช้ในการ immobilization elbow fracture หรือ forearm fracture นะครับก็พวกนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งในเป็น neutral position แบบนี้หรือเป็น full supinate อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืม advice คนไข้ขยับมือนะครับแล้วก็ move ตัว shoulder นะฮะเพราะว่าจะได้ไม่มี shoulder stiffness แล้วก็อย่าลืมใส่ตัว arm sling เพื่อ support ตัวน้ำหนักของตัว slab ด้วย ตัว short arm slab ก็ใช้ในกลุ่มตัว distal radius fracture หรือพวก wrist sprain นะ ligament injury ของตัว wrist นะครับพวกนี้เนี่ยตัว key หลักที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่า landmark ในการใส่เนี่ยฮะตัว distal part ก็อย่าให้เกินตัว distal palmar crease ตรงนี้นะครับแล้วก็ proximal part ก็คือให้พ้นจากตัว cubital crease ประมาณสัก 2-3 finger breadth เพื่อให้คนไข้สามารถจะ flex extend elbow ได้นะครับแล้วก็หลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้วก็ต้องอย่าลืม advice คนไข้ทำ six pack hand exercise นะครับก็ทั้งหมดก็จะประกอบด้วยตัว arrow นะครับมี table top นะครับทำเป็น claw ทำเป็น fist abduct adduct แล้วก็ opponent นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดว่าเป็น distal radius fracture ที่มี ulnar styloid ร่วมด้วยเนี่ยเราก็จะต้องการ immobilization ทั้ง flex extend แล้วก็ pronate supinate เราก็จะใส่เป็นตัว Sugar-tong slab ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็คงนำเสนอการทำ immobilization ที่พบบ่อยแล้วเราก็คงต้องใช้หลังจากที่เราจบไปทำงานนะครับพวกนี้ก็เป็นกลุ่ม temporary immobilization นะก็คือทำเบื้องต้นเวลาที่เราเจอแล้วจากนั้นก็สามารถจะส่งต่อคนไข้ไปทำ definite treatment ในลำดับต่อไป